หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 7 มีนาคม พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดเซ็ตติดลบ 22.92 อยู่ที่ 1571.13 แนวรับจะเป็น 1560.50 แนวต้านจะเป็น 1586.40 ค่ะ มาดูเซ็ต50 เซ็ต50ติดลบ 15.15 อยู่ที่ 946.12 แนวรับจะเป็น 933.57 แนวต้านจะเป็น 950.16 ค่ะ กลับมาที่ Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 ETC ETC ราคา 4 บาท 28 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ 4 บาท 24 สตางค์ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 4 บาท 34 สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 20 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 4 บาท 28 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า แล้วก็มีวอลลุ่มเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ ETC ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็มันจะพยายามเบรกแรกที่ 34 บาท 35 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าใน Time Frame Day ด้วย ETC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 114 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 22 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 42 สตางค์ค่ะ ETC มีข่าวว่าคว้าโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม 10 โครงการ กำลังผลิตแตะ 80 เมกะวัตต์ เพิ่มแล้วก็เพิ่มปริมาณการขายไฟฟ้าโตเกือบ 500%ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป BEM BEM ราคา 9 บาทถ้วนบวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ไซด์เวย์สะสมลงมาต่ำสุดที่ 8 บาท 90 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์ขึ้นมาปิดที่ 9 บาทถ้วนค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า 2 แท่งสุดท้ายตรงนี้ก็ทำให้ BEM ปิดเขียวค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็มันจะพยายาม sideway เพื่อที่จะดันขึ้นมาเบรกแรกที่ 9 บาท 15 สตางค์ค่ะ BEM เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 243 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 30 สตางค์ค่ะ BEM มีข่าวว่ามั่นใจรายได้ปีนี้แตะ 1.7 หมื่นล้านบาท ตุน backlog ทะลุ 2.5 แสนล้านบาท แล้วก็โบรกเกอร์เชียร์ซื้อเป้าที่ 10 บาท 80 สตางค์ ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไป TMI TMI ราคา 2 บาท 16 สตางค์ บวก 16 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 2 บาท 6 สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 2 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 2 บาท 18 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 2 บาท 16 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีตรงนี้ก็มี volume ทยอยซื้อเข้าขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ TMI ปิดเขียวค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway เพื่อที่จะดันขึ้นมาเบรกต้านสูงสุดที่ 2 บาท 18 สตางค์ค่ะ แล้วก็ TMI อยู่ในโซน Overbought ด้วย TMI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 108 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 10 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป BWG BWG ราคา 98 สตางค์ อันนี้ก็ถือว่า sideway ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ 97 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 1 สตางค์ sideway สะสมปิดที่ 98 สตางค์ค่ะ และ 1 นาทีตรงนี้ก็มี volume ทยอยเข้าเรื่อยๆ แล้วก็มีแท่งตรงนี้เข้าด้วย Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อพยายามจะเบรกขึ้นมาที่ 1 บาทค่ะ BWG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 109 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 95 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 1 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 3 สตางค์ค่ะ ต่อไปสามารถราคา 4 บาท 26 สตางค์ บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หลุดลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 12 สตางค์ sideway สะสมดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 4 บาท 26 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด ตรงนี้ก็แท่งแดงเต็มแท่งเลย ทำให้สามารถปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะหลุดลงมาที่ 3 บาท 96 สตางค์ ก็พยายาม sideway เพื่อที่จะดันขึ้นมาเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ สามารถเป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 15 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 18 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 44 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป KSL KSL ราคา 3 บาท 40 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 34 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ 3 บาท 42 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 3 บาท 40 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มี volume ทยอยเข้า ก็ถือว่าเข้าค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้ KSL ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะพยายามดันขึ้นมาเบรกแรกที่ 3 บาท 44 สตางค์ค่ะ KSL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 16 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 34 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 44 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 54 สตางค์ค่ะ แล้วก็ KSL มีค่ะว่า โรกแนะซื้อเป้าที่ 4 บาท 20 สตางค์ กำไรไตรมาสที่ 2 แตะ 423 ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ต่อไป CMO ราคา 3 บาท 66 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 3 บาท 70 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 52 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 3 บาท 66 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาที ตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้ CMO ปิดกระโดดใน Time Frame 1 นาทีค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 3 บาท 52 สตางค์ มันจะเป็นจุดต่ำสุดของ wave นี้ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับขึ้นมาได้ไหม CMO เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 58 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 76 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป BM ราคา 4 บาท 22 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 16 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ 4 บาท 22 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีตรงนี้ก็ช่วงบ่าย 4 โมงมี volume ทยอยเข้า ทำให้ BM ปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมา wave นี้ที่ 4 บาท 4 สตางค์ ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับขึ้นมาได้ไหม จุดเบรกแรกอยู่ที่ 4 บาท 36 สตางค์ค่ะ BM เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 16 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 36 สตางค์ค่ะ ต่อไป HARN HARN ราคา2บาท16สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาที่2บาท6สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท10สตางค์ท้ายตลาดก็ดันขึ้นมาปิดที่2บาท16สตางค์เหมือนเดิมค่ะ ราย1นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าแท่งสุดท้ายพอดีทำให้ HARN ปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway สะสม แล้วก็เหมือนจะพยายามดันขึ้นมาเป็นหุ้นทรงขาขึ้นค่ะ HARN เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท10สตางค์ แนวต้าน2บาท22สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท26สตางค์ค่ะ ต่อไป โกลคอน โกลคอนราคา 48 สตางค์บวก 1 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสม ลดลงมาต่ำสุดที่ 45 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 48 สตางค์ค่ะ ได้ 1 นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้โกลคอนปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็ มันจะ sideway สะสม แล้วก็จุดเบรกแรกอยู่ที่ตรงนี้ 56 สตางค์ค่ะ โกลคอนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 45 สตางค์ แนวต้าน 50 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 56 สตางค์ค่ะ แต่ว่าถ้าทะลุ 56 สตางค์ได้ก็น่าจะขึ้นมาตรงนี้ที่2บาท60 สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของ วันศุกร์นี้ก็คือ QLT QLT ราคา5บาท15 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่ง นี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่4บาท88สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่5บาท20สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่5บาท15สตางค์ค่ะ ราย1นาทีตรงนี้ก็เหมือนก็จะมี volume ทยอยเข้าเรื่อยๆ ชิ้นสุดท้ายทำให้ QLT ปิดเขียวค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาสุด wave ที่4บาท48สตางค์แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จุดเบรกแรกตรงนี้อยู่ที่5บาท40สตางค์ค่ะ แต่ว่ามันจะต้องเบรกตรงนี้ต้านสำคัญที่5บาท20สตางค์ให้ได้ก่อนค่ะ QLT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท96สตางค์ แนวต้าน5บาท30สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท40สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot เข้าที่น่าสนใจก็คือ OTO จำนวน 19 ล้านบาท แล้วก็คุณจำนวน 5 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย